สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะมารีวิวของที่ได้มาจาก Shopee ในราคา 1 บาทนะคะ 1 บาทฟังไม่ผิดค่ะ แค่บาทเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็นุ่นใช้โค้ดส่งฟรีนะคะ เป็นสินค้านั้นอะซื้อในราคา 1 บาท แล้วก็ส่งฟรีทุกคน นี่ของที่นุ่นซื้อมาเต็มตะกร้าเลยนะคะ มีทั้งแบบชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่ เรามาไล่ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นนี้เลยก็แล้วกัน ชิ้นนี้คืออะไรอะถุงหอม เนี่ย มันเป็นแบบว่า 1 บาท แล้วโค้ดส่วนลดของร้านเขาน่ะ ก็คือถ้าเกิดซื้อครบ 9 ชิ้น ลดอีก 9 บาทอะ 9 ชิ้นขึ้นไปลดอีก 9 บาท เป็นนุ่นซื้อทั้งหมด 10 ชิ้น ลด 9 บาท แล้วก็จ่ายแค่บาทเดียวอะทุกคนงงปะเนี่ย <laughs> นุ่นฟังเอง เนี่ย อุ้ยทุกคน หอมอยู่นะ คือทุกของทุกอย่างนะคะ ที่นุ่นเอามารีวิวทำการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยทุกคนหอมอยู่นะ นุ่นเลือกกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ อุ้ยเนี่ยทุกคนที่จริงอ่ะมันซื้อถุงละ1 บาทใช่ไหม แต่ว่าโค้ดของร้านเขาน่ะ ซื้อ 9 ชิ้นขึ้นไปลด 9 บาท นุ่นเลยซื้อ 10 ชิ้นลด 9 บาทเหลือบาทเดียว ทุกคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย1 บาท คือแบบ คุ้มมาก แล้วกลิ่นหอมมากนะ กลิ่นหอมเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นถุงเดี๋ยวแกะให้ดูเนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูตัวอย่างสักหนึ่งอัน คือแบบทุกแบบเหมือนกันหมด เพราะว่านุ่นซื้อมา10 อันเนาะ คือหอมอะนุ่นจะซื้อไปใส่ตู้เสื้อผ้านะคะ เวลาแบบว่าอยู่ในตู้มันก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ นี่มันจะเป็นถุงหอมแบบนี้ อุ้ยหอมมากเลยอะแต่ว่ามันเป็นกระดาษนะ มันเป็นกระดาษ แล้วก็เหมือนมีรูให้เจาะตรงเนี้ยนะคะ อุ๊ยแต่หอมมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมาก มันจะเป็นถุงกระดาษแบบนี้ แล้วก็เอาไปห้อยตามแบบว่าตู้เสื้อผ้าหรือว่าที่แบบว่ามีกลิ่นอับ จริงๆ ถ้าเกิดในห้องน้ำแต่มันเป็นกระดาษเนาะ ก็อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่ แต่ว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยหอมมาก นี่นะคะ ชิ้นที่1คุ้มมากทุกคน ได้ไปเท่านี้เลย นี่คือ1 บาทนะเนี่ย เก็บ ชิ้นที่2นะคะ อะไรเอ่ย ทุกคนนี่คือทิชชู่ม้วนในราคา1 บาท คือ 1 บาท จริงๆ ถ้าเกิดเราไปร้าน 20 บาท หรือแบบตามร้านค้าอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 20 บาท ถูกที่สุดนะประมาณนี้ ทุกคนได้ทั้งหมด 6 ม้วน โดเรมอนน่ารักปุกปิก แต่ลายข้างในก็ไม่ใช่โดเรมอนนะ ก็จะเป็นแบบว่าธรรมดา เนี่ย 1 บาททุกคน คุ้มมาก ซื้อมาใช้แบบว่า คือนุ่นอ่ะจะซื้อมาใช้แบบเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเกิดมันมีโปรหรืออะไรเงี้ย ก็คือ 1 บาทก็จะซื้อมาไว้ห้องเลยอะไรเงี้ย เวลาแบบเช็ดนั่นนู่นนี่หกเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือคุ้มมากเลยนะ ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นเลยแบบนี้เลยนะคะ 1 แพ็คเลยนะ 1 บาททุกคน คุ้มมาก ชิ้นต่อไปนุ่นจำได้ว่านุ่นซื้อหมดประมาณแบบ40 บาทเลยอะแต่ว่าของที่ได้มายังไม่ถึง20 ชิ้นเลย ส่วนมากจะเป็นของจากจีนนะคะ แบบราคาถูกๆอะมาจากจีนทั้งหมดเลย ทุกคน นี่คือกรรไกรทำอาหาร กรรไกรทำครัว กรรไกรสแตนเลส 3 in 1 1 บาททุกคน คือ นี่ก็คือนุ่นอยู่หอคนเดียวใช่ไหมนุ่นก็จะซื้อกรรไกรเนี่ยมาไว้แบบว่าเหมือนหั่นผักหั่นไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันคมมากเลยนะเนี่ยอุ้ยคมอยู่นะแม่ เฮ้ยคมอ่ะคือดีนะทุกคนแต่ว่าต้องไปทำความสะอาดก่อนนิดนึงนะถึงจะใช้ได้1 บาททุกคนไม่ได้ไก่กาด้วยนะดูดิ อย่างดีเลยอ่ะไม่ได้กิ๊กก๊อกอ่ะนึกออกปะ เออวิคุ้มมากเลยอ่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเก็บก่อน ต่อไป อะไรเนี่ยนิ่มๆเดี๋ยวเราจะตัดโดนอันนี้ไหม นิ่มๆเอา ทุกคนแกะออกมาเราไม่เจออะไรงง อันนี้คืออะไรคะ กางเกงในเอวต่ำขอบขาวมีโบ แล้วสั่งกางเกงในมาลองสั่งมาใส่ดูว่ามันแบบว่าดีหรือเปล่าในราคา1 บาททุกคน เฮ้ยน่ารักอยู่นะอุ้ยทุกคนอย่าว่านะอันนี้คือแบบว่ายังไม่ได้อันนั้นนะเออเนี่ยไม่ดราม่าเนาะคือถ้าเกิดให้รีวิวนะตัวยางนะคะก็โอเคอยู่นะแล้วก็ คือไม่ไก่กาเนาะในราคา1 บาทก็ดีอยู่ ต่อไปโอ้นี่ชิ้นใหญ่อยู่นะอะไรเอ่ย อ๋อไม้แขวนเสื้อทุกคนอันนี้ไม้แขวนเสื้อ1 บาทมันจะเป็นไม้แขวนเสื้อสแตนเลสนะคะได้2 ชิ้นในราคา1 บาทนะคะแบบอย่างดีเลยนะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบแข็งแรงอะนึกออกปะเออ แล้วก็มีแบบว่าพักตรงนี้ให้ด้วยเวลาแบบใส่สายเดี่ยวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่หลุด นี่ตรงหัวมันเป็น สีใสๆแบบนี้อุ้ยน่ารักจังเลยอะ นี่ ได้2 ชิ้นนะคะในราคา1 บาท นี่ โอเค ต่อมา อุ้ยอันนี้มันชอบมากเวลากินแบบว่า แบบมาม่าเกาหลีหรือกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนุ่นจะใช้ช้อนอันเนี้ยที่นุ่นเป็นคนสั่งนี่ทุกคนอุ้ยชอบชอบมากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นช้อนเกาหลีเดี๋ยวนุ่นเอาแกะออกมาให้ดู ช้อนเกาหลีแบบเนี้ย ถ้าเราไปซื้ออยู่ในห้างมันจะตกชิ้นละ 49 60 หรือประมาณเนี้ยนะคะ 59 60 บาท เนี่ยช้อนเกาหลี เวลาแบบกินข้าวแบบ คือเป็นคนชอบแบบอย่างเงี้ย นะคะ น่ารักมาก ถ้าเกิดใครชอบนะ อันนี้นุ่นก็ซื้อในราคา1บาทนะคะ ผ่านไปต่อมา อ๋อ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะ อันนี้คือ อุ้ยทุกคนมันคือ รองเท้าใส่ในบ้านค่ะ ทาดา ในราคา1บาท อุ้ยถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสนะ อันนี้ก็คือโอเคเลยนะ พื้นก็โอเคอยู่ มันเป็นเหมือน ไม้อะทอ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 อ่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราไปซื้ออยู่ที่ไดโซะหรือร้าน20บาท ก็จะประมาณ20บาท 60บาท หรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือดีอยู่นะ ราคาบาทเดียวเองทุกคน คุ้มมาก โอเค เอาไว้ใส่ในห้อง ต่อมานะคะ อ๋อ อันนี้ คือนุ่นน่ะก็ขายของออนไลน์ด้วยนะคะ เป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบว่าสั่งเทปมา อุ๊ย ทุกคน ราคา1บาทดีมาก ก็คือเป็นซีลแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเทปสีชาเนาะ เนี่ย หนาด้วยนะ ดูสิความหนาของเทปอะ อันนี้คือราคา1บาทนะคะ ก็คือแบบเวลาแพ็คของอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราต้องการ ของชิ้นใหญ่แล้วก็แพ็คอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้ใช้เนาะ ก็เลยสั่งมา เนี่ย อุ๊ย บาทเดียวคุ้มมาก ถ้าเกิดไปตามร้านเครื่องเขียนน่ะ อย่างต่ำก็คือตั้ง 20 หรือ 40 บาทอะทุกคน อันนี้คุ้มมากเลยนะ อันนี้แบบแนะนำเลยนะคะ ก็คือนุ่นขายของออนไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าซื้อไว้เผื่อได้ใช้เนาะ ฝากเลยได้ปะ ชื่อร้านว่า Lovely Shop Style นะคะ เป็นเครื่องประดับของทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะ ตัวนี้นะคะ เอานุ่นก็แกะแล้วก็ลืมอ่านดูมันคือ แปรงสีฟัน เนี่ยทุกคน นุ่นเคยสั่งมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นสั่งเป็นสีขาว แปรงมันจะเป็นกล่องแบบนี้ใส่แปรงมาให้เลยนะ อันนี้นุ่นได้สีชมพู แล้วก็ข้างในก็จะมีแปรง เดี๋ยวแกะออกมา ข้างในก็จะมีแปรง เนี่ย อันนี้รูปร่างด้ามแปรงอย่างนี้นะคะ ด้านข้างแปรงก็จะเป็นแบบนี้ คือแปรงตัวนี้นุ่มมากเลยนะ ตรง ตัวแปรงนะคะ ตอนนั้นเหมือนแบบว่าไปโรงแรมหรือว่าไปแบบว่าเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วลืมพกแปรงไป แต่ว่านุ่นเอาแปรงตัวนี้ไป ก็เคย ได้ใช้ครั้งหนึ่ง คือไม่คิดว่ามัน คือซื้อไว้อะ ซื้อไว้ไม่คิดว่าจะได้ใช้ ก็พกไปเฉยๆเผื่อแบบฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ใช้ทุกคน คือมันนุ่มมาก นุ่มมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือราคา1บาท ถ้าเกิด พกไปเที่ยวหรือพกไปในใช้แล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำเลยนะคะตัวนี้ คือหมดแล้วของทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวนับก่อนกี่ชิ้น หนึ่ง สอง อ่ะ เดี๋ยว หนึ่ง อันนี้คือเกงแล้วนะคะ สอง แปรงสีฟัน สาม เทปกาว สี่ รองเท้า ห้า ไม้แขวน หก กรรไกร เจ็ด กระดาษทิชชู่ แปด ช้อน และมีแค่ 9 อย่างเหรอ โอเค และ 9 นะคะ คือถุงหอมนะคะ ทุกคนคิดดูว่าของที่นุ่นได้เต็มตะกร้าเนี่ยราคา 9 บาท แต่ว่าต้อง แบบซื้อแล้วก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครรีบก็คือไม่แนะนำนะ โอเคนะ อันนี้ก็คือในราคา 9 บาทได้ของหมดนี้เลย คือทุกคนคิดดูสิว่าเราเสียเงิน 20 บาทอะ เดินออกไปหน้าปากซอยอะอาจจะได้แค่กระดาษทิชชู่ แต่อันนี้ก็คือ 9 บาทได้ทั้งหมดนี่เลยทุกคนก็คือคุ้มมากๆนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำเนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะลองไปสั่งดูก็ไปสั่งได้เลยในแอป Shopee นะคะ ไปแล้ว